กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน 77 บาทครับเล่นเป็นเบิร์นสักหน่อยครับรอบที่ 6 มั้ง 6 หรือ 7 ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมาจัดต่อไม่รอแล้วครับพยายามจะปั้น bet 20 นะครับไม่มาสักทีหนึ่งนะก็เล่นก็ค่อยขยับทุนขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับผมใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมการแจกทุนนะครับเจเข้าอย่างนี้สวยงามครับ10ช่อง2มา 100% ไม่ดีจ้า 24.00 ครับไปกันต่อไม่รอแล้วครับสำหรับ bet 2เข้า scatter หรือเปล่าครับผมโอ้โหไม่มาครับผม ยังไง จาน จะมาไหม10ช่อง3ไม่เข้าครับ โอ้โหเข้าจนได้ครับ scatter เข้าไปที่เรียบร้อยครับผมจัดมา10หมุนครับ ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆจะมาหรือเปล่าครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้สังคมด้วยนะครับนะเพียงแค่กดเข้าร่วมกลุ่มกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ที่สำคัญนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งของช่องนี้ด้วยนะครับสังโฆ Channel x2 นะผมทำด้วยกัน3ช่องนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับนะสังโฆ Channel x2 สังโฆ Channel x1 แล้วก็นโม 99V2 นะครับเดี๋ยวส่วนกลางๆเดือนผมมีคอนเทนต์เกมใหม่ๆมาลงแน่นอนที่ X1 นะฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยนะใครยังไม่กดติดตามนะครับผมอาจจะแจกทุนที่ช่องนั้นก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ เอาว่ะ2หมุนสุดท้ายครับเขียวไปดีอู้หูบึ้มบึ้มไหมครับ216ครับไหลต่อครับสวยงามครับช่อง3ครับไม่เข้าเลยครับ โอ้โห 235.20 ครับ ปีกันต่อครับไป สุดท้ายท้ายสุดครับ10สวยงามครับไหลมาอีก โอ้โห เกินไปครับผม bet 2นะครับถือว่าโอเคนะได้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า bet 2มันล่อมา300กว่าเงินทุนเราก็เพิ่มขึ้นนะเพราะงั้นโอกาสที่เราจะเปลี่ยน bet แล้วมันจะเข้าต่อแบบเนี้ยมีค่อนข้างสูงนะครับสังเกตที่ bet แรกดีๆถ้ามัน มาดีช่วงแรก ก็ มีโอกาสลุ้นจบอะแต่จริงๆเพื่อนๆสามารถ limit ตัวเองนะครับเล่น bet 1 2 3 4 ก็ได้ เล่นถึงแค่ bet 4ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้น bet 20เหมือนผมก็ได้นะครับเล่นแบบ safe safe อะรอบแรกรอบ2ได้3 200-300นี่ก็ออกนะ ไม่ต้องเอาเยอะเอามากมายครับ 175.20 ครับไปกันต่อครับอย่างนี้ขยับ bet ขึ้นเลยครับจานไปครับ bet 20ครับ เลื่อนซ้ายมา ยังไม่เข้าครับ ดูกันหน่อย สวย เลื่อนซ้ายครับ ดูนี้จะ 100% หรือเปล่าครับ โอ้โหนิ่งจัดเอามีลุ้นครับอย่างนี้ มีลุ้นครับ scatter ครับมีลุ้นครับ โอ้โหเข้าหน่อยไหมไม่เข้าเลยจาน เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า โอ้โหไม่มาเลยครับ มา ชมกันครับ สวยครับเคติดอย่างนี้แจ่มแมวครับไหลต่อเจเข้าสวยๆครับลุยต่อครับ 100% สาวถ้ำจะมาหรือเปล่าครับโอเคมีลุ้นครับ นิ่งอยู่เลย สวยครับไหลมาอีกครับผม โอเคลุ้นกันต่อครับ ไหลต่ออย่างนี้มีลุ้นต่อครับ โอ้โหเกินไปครับผม 208.40 ครับ โอเคไปกันต่อยาวๆครับไป ดูกันครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะก็เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับนะมาดีมาไม่ดีเปิดสังโฆดูก่อนได้ครับโอ้โหสวยงามครับเลื่อนซ้าย10ช่องแรกมา 100% โอ้โหไม่มาเลยครับ 249.60 ครับดูกันยาวๆครับ ขึ้น bet เลย bet ยี่ครับยัดไป มาครับ scatter ต้องเข้าต้องมาเลยครับ จัดมาหน่อย10หมุนครับผม โอเคลุยกันต่อครับ เขียวเปิดก่อนครับได้เปรียบครับมาอีกหน่อยครับ ลุยกันต่อครับโอ้โหเขียวเข้าอย่างนี้สวยงาม อะไรจะติดหรือเปล่าครับ โอ้โหเขียวกับแดงครับ 2,500 ครับโอ้โหมาดีของจริงจัดครับผมโอ้โห combo เข้าโคตรสวยแตก 3,300 ครับสุดจัดประหลัดบอกครับโอ้โหพี่เขียวกับพี่แดงครับ combo สุดสวยครับ scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่าครับโอ้โห 4,300 เพื่อนๆ โอ้โหมาโคตรดีครับ โอ้โหดึกๆผมบอกเลยเป็นเวลาที่ สมควรเหมาะเหม็งแก่การเล่นนะ หมุนสุดท้ายครับส่งกันซะหน่อย ยังไงต่อครับ4หมุนครับ3หมุนยังไง ขอ 4,500 บาทครับ โอ้โห มันจะเกินไปนะโอ้โหไม่ให้เลยครับ โอ้โหมาดีมาหนักแล้วก็ไม่จ่ายเลยครับมาไม้เดียวพอครับ 3,520 บาทครับกับการเข้า scatter ไม้นี้ครับโอ้โหปิดจบได้อย่างสวยแจ่มจริงๆทุน77 บาทจบ 4,300 ครับโอ้โหใครที่ชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตถอนทุนนะครับหากกำไรไว้เดี๋ยวเรามาปั้นต่อกันพรุ่งนี้นะครับนะโอ้โหจบได้แจ่มจริงๆใครที่ชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย